สวัสดีค่ะ อยู่กับสาวโบสายลุยนะคะ วันนี้ก็ช่างนกนะคะ ทำงานอู่แล้วนะคะ 1 วัน เมื่อวานก็ไปรับจ็อบกันนอกสถานที่นะคะ อันนี้ก็มีงานขุดขี้ควายเข้ามาอยู่นะ แต่ว่ายังหารถขนยังไม่ได้นะคะ ก็เลยต้องขอทำงานอู่ 1 วันนะคะ นี่ก็วันนี้ยกกระบะนะคะ เมื่อวานเจ้าของรถเข้ามาดู ชน ไม่ตรง พอ เป๊ะ อันนี้ยกกระบะนะคะ สีน่าจะเสร็จแล้วนะคะทุกคน โอ้ เอาน้องเคสมายกกระบะช่วยนะคะ เพราะว่า งานสาวโบก็ยังไม่เสร็จนะคะ แต่ก็อยากมาถ่ายคลิปให้พี่ๆ FC ดูนะคะว่าการทำงานของช่างนกนะคะ แต่ละวันนะคะทุกคน เมื่อวานก็ไม่ได้อยู่บ้านนะคะ มันเกะกะใช่ไหม เขาเลยดัน อะไรนะ เอ็งอยู่ไหนจ๊ะ ไอ้เรื่องตอนนั้นยังไม่หายสลดใช่ไหม วันหนึ่งอะ แบบมื้อหนึ่งแบบยังไงอะ โอ้ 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 ข่อยกะเสียวเด้ อันหลอดไฟเด้อ จ่งไว้แน่ <laughs> จ่งหลอดไฟไว้แน่เด้อ ขาน้อย ถอยพี่น้อง ถอย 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 พี่น้อง ถอย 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 ลุ้นแฮง แบบสร้างประวัติศาสตร์ไว้หลายนะ ช่างนกนี่ เฮ็ดงานผู้เดียว มันง่ายกระทัดรัดนะคะ แบบมันเข้าซอกเข้าซอยได้นี่ ไอ้นุ่นไม่เอารถเองมาขนขี้ควายหรอ <laughs> ไม่มีรถขนขี้ควาย ดูนะคะทุกคน เดี๋ยวจะพาไปดูฝั่งนู้น เอายก ยก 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 แล้วก็ขับรถนะ รอดันรถนะ <laughs> ถ้าดันรถค่ะ ช่างก็จะยกกระบะนะคะ ใช้ เพราะว่าขารอกเรามีขาเดียวนะคะทุกคน ก็คือตัวนี้ ตัวที่อยู่ข้างหน้านะคะ เราไม่มีขารอกสองตัวนะคะ ที่จะทำการยกนะคะ ก็เลยต้องใช้รถแมคโครมาช่วยนะคะ ยกตรงท้ายกระบะนะคะ ซึ่งกระบะนี้มันก็ค่อนข้างที่จะหนักพอสมควรนะคะ มันเป็นเลสทั้งคัน เลสแบบชนิดหนาเลยนะคะทุกคน ลุ้น ลุ้น รุ่นก็ห้วยก็ เดี๋ยวเราต้องถามช่างก่อน ดึงขึ้นนะ ถอยแล้วนะคะ ถอยแล้วนะคะทุกคน เอาลงไหม เลย เลย อีก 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 ตรง ตรง เอากระบะเข้าสำเร็จนะคะ ก็ใช้เวลาค่อนข้างนานอยู่พอสมควรนะคะ ช่างก็ยึดกระบะกับตัวรถนะคะ ก็คือคัสซีนะคะ ไม่ให้มันโยกนะคะ ก็คือต้องยึดนะคะ เพราะว่ามันเป็นกระบะที่เราซื้อมานะคะ ก็ต้องยกใส่นะคะ มันเป็นหัวคัสซีมานะคะทุกคน โอเคค่ะพี่น้อง เดี๋ยวมีอะไรคืบหน้านะคะ สาวโบก็จะมาอัปเดตให้พี่ๆ FC นะคะ ได้เบิ่งได้ติดตามกันนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ